สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาแกงขนุนเนาะ แกงขนุนใส่ลูกหมูอ่อนเจ้า ลูกหมูหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็มีน้ำพริกแกง มีมะเขือเทศ มีอันน้ำมะขามเปียก มีหยอดชะอมนิดนึงเนาะ ใส่บ่เยอะ ไปเจ้าไปแกงกันเจ้า ป้าดาวเอาน้ำก็ใส่แทนน้ำมันหมูเนาะ น้ำมันมาใส่เจ้าใส่น้ำป้าดาวจะคั่วพริกเนาะ แกงขนุนแกงขนุนใส่ดูหมู ความจริงบักคั่วก็ได้เจ้า กกหมูต้ม กระดูกหมูต้มหั่นแล้วก็ตำพริกเข้าใส่เนาะ คั่วกระดูกหมูอ่อนเจ้า แล้วก็มีเนื้อหมูประมาณสักครึ่งขีดนี่แหละ นอกนั่นก็เป็นกระดูกหมู กระดูกซี่โครง กระดูกเล้งอะเจ้า กระดูกเล้ง กระดูกเล้ง มันเป็นขนุนกระป๋องเนาะ ป้าดาวต้มน้ำทิ้งเรียบร้อยละ ต้มน้ำทิ้งประมาณ20 นาที แล้วก็ล้างประมาณ 7-8 น้ำเนาะ แล้วก็เอามาหั่นครึ่งหั่นครึ่งนี่ก็ มันเป็นขนุนกระป๋อง เครื่องกระป๋องทุกอย่างเวลาเอามากินต้องต้มน้ำทิ้งประมาณ20 นาทีเจ้า แล้วก็ล้างให้สะอาดล้างหลายๆน้ำ กระดูกหมูกระดูกหมู ให้ได้ชะอมนักๆเนาะ ป้าดาวเด็ดเอาหลังบ้านนี่2 ยอด ถ้าเด็ดผลมาหมดก็เดี๋ยวมันมีที่หายใจเนาะ อ๋อไอ้ชะอมปีนี้มาได้กินบ่อย ยากเหมือนกันเนาะ สั่งซื้อทางเพจดีกว่า ทางเพจทางออนไลน์เยอะแยะเลย ป้าดาวสอบเอามาแกง ใส่น้ำเลยเจ้า บ่ต้องคั่วมัน คราวนี้ก็แกงขนุน แกงขนุนนี่ต้องแกงทีหลังเจ้า ต้มดูกระดูกหมูหื้อมันเปื่อยเหียก่อนเนาะ เพราะป้าดาวก็อู้ผิดอู้ถูกว่ามันเป๋นมาอย่างนี้ ต้มกระดูกหมูเปื่อยก่อนเจ้า อีกอะ อันนี้ป้าดาวแกงขนุนสองกระป๋องเนาะ ขนุนสองกระป๋อง เอามาต้มน้ำทิ้ง 20 นาที เวลาแกงใส่เนื้อ ใส่กระดูกหมู ต้องต้มกระดูกหมูหื้อมันเปื่อยก่อนเจ้า เพราะมันเป๋นขนุนกระป๋องเนาะ ขนุนเอาใส่ทีหลัง แกงขนุนนี่ มะเขือเทศเปิ้นตึงใส่แล้วเจ้า ถ้าสูตรเปิ้นแต๊ๆ นั่นนะ มะเขือเทศต้องใส่ แล้วก็มีน้ำส้มมะขามเปียกเนาะ ความส้มความเปรี้ยวหยังก็แล้วแต่ชอบ ความส้มความเปรี้ยวแล้วแต่ชอบอีกอะ น้ำมันนี่เดี๋ยวถ้ามันแห้ง ป้าดาวจะเติมทีหลัง แกงพวกนี้เวลาเฮาปิดไฟแล้วมันจะแห้งเนาะ น้ำอะ หม้อมันฮ้อนก็หาเนาะ นี่ป้าดาวก็เอาขนุนใส่เลย เทใส่ทั้งถ้วยนี่ละเจ้า ถ้วยนี่ป้าดาวชอบชอบ ไปหาซื้อแหมมันบ่มีอะ เดี๋ยวไปเซาะหาหื้อได้เลย มันเหมือนคล้ายๆ ถ้วยกาไก่บ้านเฮาอะเจ้า เวลาเอาตักแกงมันก็บ่ฮ้อนนะ ถ้าจะฮ้อนก็คืออุ่นน้อยๆ นี่ก็เอาส้มมะขามเปียกใส่เลยเจ้า ยังหยุดไว้หน่อยก่อน กลัวมันเปรี้ยวเนาะ กินกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้เจ้า ข้าวเหนียวข้าวนึ่งนั่นแหละ ก็เดี๋ยวชิมดูว่า มันจืดส้มก็ ใส่หมดเลยเจ้า ส้มจะลอมจะลอม เปรี้ยวจะลอมจะลอมนี่จ้ะ ขอปรุงรสด้วยเกลือเนาะ ป้าดาวชอบกินเกลือ ซื้อเกลือมาทีละกิโลกิโลเจ้า มันจะเกลือผงชูรสนะอันนี้เกลือ 100% เลยเหมือนคล้ายๆเกลือทะเลบ้านเฮาอะ เกลือผงชูรสน่ะมันล้ำนะเจ้าหวานจะเลิศจะเกิม เมืองนอกก็มีขายแล้วที่เป็นผงๆนั่นนะ มาล้ำนั่นเลย เกลือทะเลเพิ่นบดขายก็มีเจ้าเมืองนอกเจ้า เกลือทะเลเกลือทะเล มะเขือเทศแล้วแต่ชอบเจ้า เอาผักชะอมใส่ไปนิดหนึ่งเนาะ ผงชูรส ทำกันดูเนาะของบ้านเฮาก็ถูกเจ้า ถ้าป้าดาวอยู่บ้านเฮานะมีขนุนสดๆนะโอ้ไปซื้อมาเจ้าเป็นแกนๆนั่นแหละ เอามาโบ๊ะแกง แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงขนุน ใส่กระดูกหมู แกงแบบบ้านๆสูตรบ้านๆป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ